สวัสดีค่ะ พี่น้องมาส่งนาริตะที่โรงเรียน ก็เป็นวันแรกพี่น้องแบบว่าเปิดเทอม
ใช่ไหม
แค่นั้นไงวิ่งมาเลย วิ่งไป นาริตะ bye bye สู้ๆนะคะ สู้ๆนะ
ให้น้องถ่าย
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือบางทีต้องสอนต้องแล้วก็ถึงจะห้าม
คุณครูต่อว่าว่าเราถ่ายคลิปที่จริงอ่ะ
คุณครูไม่ได้
คุณครูไม่ได้ต่อว่า ก็หูเรื่องหูเล่าอย่างไม่จะสิได้อย่างเดียว มันไม่อยากหาดาแต่คนเป็นคนประเภทไหนด่าแล้วด่าอย่างเดียว ขอบคุณที่ให้ความสนใจชีวิตแพรวพราวมากกว่าชีวิตตัวเอง
งานนี้เรียกได้ว่าตกเป็นประเด็นโดนชาวเน็ตเนี่ยจวกแรงสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ หลังเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของแพรวพราวแสงทอง ได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอล่าสุดนะคะขณะที่ส่งลูกสาวน้องนาริตะไปที่โรงเรียนนานาชาติเป็นวันแรกค่ะ โดยคลิปดังกล่าวนะคะได้ระบุข้อความที่ว่านาริตะเปิดเทอมวันแรกโรงเรียนนานาชาติกระทั่งเจอชาวเน็ตนะคะเข้ามาจวกเละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ควรถ่ายคลิปในสถานศึกษา หรือติดหน้าเด็กคนอื่น โดยที่ผู้ปกครองเนี่ยไม่อนุญาตนะคะไลฟ์ทุกทีทำคอนเทนต์ทุกนาทีจะเอายอดไลค์หรือว่ายอดวิว มารยาททางสังคมเนี่ยควรมีค่ะ โรงเรียนดีค่ะ แต่คุณแม่เนี่ยต้องรู้จักกาลเทศะด้วยนะคะ อยากซื้อสังคมให้ลูก คุณแม่ต้องรู้จักมารยาทที่สังคมไปอยู่ด้วยนะคะ ไม่ใช่อยากจะถ่ายอย่างเดียวเอายอดไลค์ยอดวิว ดูหน้าดูหลังมั่ง มันติดหน้าลูกคนอื่น อันนี้คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะเห็นในว่าในคลิปวิดีโอนะคะมีความยาวประมาณ 4 นาทีค่ะ โดยแพรวพราวนะคะได้มีการอัปเดตว่ามาส่งนาริตะที่โรงเรียนเป็นวันแรกนะคะที่เปิดเทอม ซึ่งอาการของน้องนาริตะเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็คือสนุกนะคะไม่ยอมนอนเลย ได้นอนประมาณ 4 ทุ่มตื่น 6 โมงครึ่งแต่ก็ได้นอน 8 ชั่วโมงครึ่งอยู่ แต่พอมาโรงเรียนเนี่ยคุณครูพูดภาษาอังกฤษหมดเลย ทีนี้ไม่ใช่ปัญหาของลูกแล้ว ต่อไปจะเป็นปัญหาของแม่ พร้อมกับหัวเราะไปด้วยนะคะ และพูดต่อว่าต่อไปคุณแม่ก็อาจจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับลูก เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอยู่แล้ว แล้วก็มีการอัปเดตอีกว่า วันนี้น้องใส่ชุดธรรมดามาก่อน เพราะว่าน้องยังไม่ได้กระโปรงนะคะ เพราะว่าต้องสั่งตัดไซส์พิเศษเป็นกระโปรงไซส์เล็ก ซึ่งนาริตะเนี่ยก็มีอาการน้ำตาไหลนะคะ เพราะว่าเข้าไปเนี่ยไม่คุ้นหน้าใครเลยนะคะ แล้วคุณครูเนี่ยก็พูดแต่ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่านาริตะนะคะก็ไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายค่ะ ก่อนที่แพรวพราวนะคะจะเดินพาชมบรรยากาศขณะที่คุณครูนะคะได้เดินเข้ามาแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษกับแพรวพราวแล้วก็ชี้ไปทางลูกสาวน้องนาริตะนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าแพรวพราวได้ถ่ายติดเด็กๆที่กำลังทำกิจกรรมวิ่งเล่นเป็น 10 คนค่ะ โดยที่ไม่ได้มีการเบลอใบหน้าแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งได้มีการซูมกล้องเข้าไปหาน้องนาริตะแล้วก็บอกว่าน้องนาริตะ bye bye สู้ๆนะ ซึ่งทันทีที่แพนกล้องกลับมานะคะคุณครูก็ได้เดินเข้ามาพูดในคลิปวิดีโอเลยในเรื่องของการถ่ายคลิปวิดีโอ ซึ่งแพรวพราวก็ได้พยักหน้าบอกว่าค่ะ ซึ่งเธอนั้นก็ได้ตัดภาพช่วงเวลานั้นออกไปแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นตอนขึ้นรถกลับบ้านโดยที่มีการแนะนำต่อว่ามีใครที่มาส่งน้องนาริตะในวันนี้บ้างค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาส่งนาริตะที่โรงเรียนเช้านี้นะคะ ก็เป็นวันแรกพี่น้องแบบว่าเปิดเทอม อาการก็คือ เมื่อคืนนี่ม่วนเล่นกับอายกับน้องบ่ยอมนอน แต่ก็นอนประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มก็ตื่นประมาณ6 โมงครึ่ง4 ทุ่มตื่นประมาณ6 โมงครึ่งก็มีเวลานอนอยู่8 ชั่วโมงครึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าความที่ว่าบ่อยากตื่น แต่ก็ตื่นทันโรงเรียนมาถึงโรงเรียน8 โมงเป๊ะเลย แล้วทีเนี้ย เขามา ก็ คุณครูพูดภาษาอังกฤษหมดเลย ไม่ใช่ปัญหาของลูกแล้วต่อไปคือจะเป็นปัญหาของแม่นะคะ แต่ว่ากะ ต่อไปคุณแม่ก็อาจจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆลูกนะคะ เพราะว่าเราไม่เป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอยู่แล้วนะคะบัดที่เนี่ย พอเอาเขามา คือกระโปรงน้องอ่ะ มันยังไม่ได้น้องก็เลยยังไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนคุณแม่ก็เลยบริทายให้เบิ่งเดี๋ยวจะมีคำถามอีกว่าทำไมน้องไม่ใส่ชุด นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากระโปรงไซส์น้องอ่ะมันเล็ก แล้วทีเนี้ยคุณครูเขาสั่งตัดพิเศษให้บาทนี้ คือเพิ่นก็เลยล่ออยู่น่าจะถึงวันจันทร์นะคะ วันเนี้ยเอาไปส่งคุณครูคุณครูก็มาถารับ แล้วน้องก็น้ำตาไหล เพราะว่าเข้าไปข้างในบ่คุ้นหน้าใครเลย แล้วคุณครูก็บอกแต่ภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้น้องไม่คุ้นใครเลย น้องมอง ไปไม่มีกิมกอย ไม่มีเวกัสอะไรประมาณเนี้ย แต่น้องก็น้ำตาไหล แต่ก็ไม่ได้แบบว่าร้องไห้แบบว่าฟูมฟายแบบหนูไม่อยากเรียนหนูอยากกลับอันนี้คือไม่มีนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณครูก็ เอาน้องไป เหมือนกับแบบไปคุยกับน้อง คุณแม่ก็ไปเซ็นเอกสารที่ห้องเหมือนธุรการ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ไป หาคุณครูก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่กลับมาหา ไปแล้วก็ย่างกลับมาหาลูก แป๊บเดียว ยิ้มร่าเริงแจ่มใสค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวไปส่อง
She play well one
เล่นอยู่โน่นเล่นอยู่โน่น
She stopped crying already.
อ่า ฮะ
Don't worry.
ไหนเห็นไหมโน่นอยู่โน่น
อยู่ไกลๆโน่นพี่น้อง
ไกลๆโน่น นั่นไงนั่นไงวิ่งมาแล้ว วิ่งไป
โอ้นาริตะเห็นแต่กระโปรงลายๆ You're a good one already. ไปแล้วไปกับครูแล้ว
เดี๋ยวก็วิ่งกลับมา นาริตา bye bye สู้ๆนะคะ สู้ๆนะ โอเค
นี่น้องถ่าย
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือบางทีต้องสอนต้องแล้วก็เห็นไหมคะห้ามถ่ายในเพราะว่าบางทีน่ะในกิจกรรมห้องเรียนก็
ซึ่งหลังจากคลิปนี้นะคะถูกโพสต์ลงไปในโซเชียลก็มีคนเข้ามาชมทะลุล้านคนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์กันสนั่นค่ะ ขณะที่เพจดังอย่างดับเบิลไนน์นะคะก็ได้มีการโพสต์ว่าโรงเรียนนานาชาติจะถ่ายคลิปหรือคอนเทนต์ก็ไม่ควรให้ติดลูกคนอื่นเด้อพร้อมกับโพสต์ภาพเด็กนะคะที่แพรวพราวเนี่ยถ่ายติดหน้าในคลิปที่เห็นยอดวิว1ล้าน และโพสต์ระบุข้อความที่ว่าคน1ล้านคนเห็นลูกพวกคุณแล้ว ก่อนโพสต์สุดท้ายนะคะว่าผิดเพียง8ครั้งถึง9ซะที่ไหน คนแบบนี้เคยสำนึกที่ไหนลงต่อ ซึ่งหลังจากเกิดเป็นประเด็นต่อมานะคะเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ขณะที่แพรวพราวนะคะกำลังนั่งกินข้าวพร้อมลูกชายน้องโตเกียวค่ะ เจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงประเด็นที่โดนชาวเน็ตด่านะคะบอกว่าเมื่อวานนี้นั่นก็คือวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ตอนที่คุณครูเนี่ยเพิ่นมาเว้าน้ำเฮาแล้วก็มีคนเนี่ยมาตัดสั้นๆ ไปลงว่าคุณครูต่อว่าเราไปถ่ายคลิป แต่ที่จริงคุณครูเนี่ยไม่ได้ต่อว่า แต่คุณครูเนี่ยมาขออนุญาตว่าขอเอารูปน้องนาริตะเนี่ยลงโซเชียลได้ไหมหมายถึงเอาไปลงเพจโรงเรียน เพราะว่าเปิดเทอมวันแรกคุณครูก็เลยเดินมาคุยนะคะ จากนั้นก็ได้ฉะคนที่เข้ามาด่าว่าบอฮู้ทั่วทีบทั่วแดน กักกัดบอฮู้เรื่องฮู้ราวหยังมีแต่จะสีดาบอมีเวียกหาด่าแต่คน ลั่นเป็นคนประเภทไหนไม่รู้รายละเอียดด่าอย่างเดียวค่ะ
ตอนนี้คุณครูคนมาบอกน้ำเฮานะ พวกนั้นก็เขาตัดอันตัดสันๆไปลงว่า
ไปลง อืม
คุณครูต่อว่า เราถ่ายคลิปที่จริงอ่ะ
คุณครูไม่ได้ต่อว่านะคะ
คุณครูไม่ได้ต่อว่าที่จริงนะเราก็รู้อยู่แต่ว่าคือมันเป็นวันแรกที่เราไปส่งลูกเนาะแต่คุณครูไม่ได้ต่อว่าคุณครูมาขออนุญาตคุณแม่ว่าคุณครูขอเอารูปน้องนาริตะลงโซเชียลได้ไหมหมายถึงว่าลงเพจโรงเรียนได้ไหมเพราะว่าเปิดเทอมวันแรกคุณครูก็เลยอันยางมาคุยกับอันผู้ปกครองมาคุยกับคุณแม่ว่า
ใช่ใช่
คุณแม่ขออนุญาต ชี้แจงเรื่องลงโซเชียล คุณแม่จะขออนุญาตผู้ปกครองทุกคน นะคะว่าคือเพจโรงเรียนเนี่ย เพิ่นก็สิมีกิจกรรม แล้วก็ อาจจะ เอารูปน้องนาริตะลงเพจของโรงเรียนแบบนี้ได้ไหมคะเขาก็ยินดีเขาก็ว่าเอาได้เลยค่ะไม่
อันสู้บ่ฮู้ที่แต่ว่าแต่เขามาด่า
เป็นไร แม่บ่ฮู้ที่ผู้ใดเนี่ยก็ตัดอันคู่เพิ่นสิด่าอีหยังบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าหยังมีแต่สิด่าอย่างเดียว
บ่เปิดหยังแล้ว
เขาไม่เรื่องหาด่าแต่คนเป็นคนประเภทไหนถึงแบบคือบ่อีหยังน่ะบ่ได้ฮู้จักรายละเอียดอีหยังด่าแล้วด่าอย่างเดียวพอติงยิ่งกับผิด
ต่อมานะคะก็ได้เล่าว่าเมื่อเช้าเนี่ยป้อนข้าวลูกก็ผิด บอกว่าป้อนข้าวลูกเฉยๆนะคะก็ออกสื่อพร้อมกับก็ได้มีเสียงจากคนหลังกล้องนะคะพูดว่าไม่เอาออกสื่อก็ว่าไม่สนใจลูกอีกนะคะ
ย่างกินข้าวซะก่อน
มื้อเช้านี่ ว่านเขาลูก
นั่นแหละ
กับพิษ ว่านเขาลูกกับออกซื้อมา
บัดหน้าเขาบอกคือเหมือนว่าบ่สนใจลูกเรื่องนี้
ต่อมานะคะแพรวพราวก็ได้บอกว่าไม่ได้ซีเรียสนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจขณะที่พูดคุยกับญาติๆที่อยู่หลังกล้องนะคะซึ่งญาติๆเนี่ยก็ช่วยกันเสริมค่ะบอกให้ชาวเน็ตหัดรู้จักใจเย็นตั้งสติเช้ามาทำอะไรของตัวเองก่อนอย่าเพิ่งมารีบด่าไม่รู้เรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะไปหมดให้ตั้งชื่อเรื่องด้วยพร้อมกับเปิดใจว่าเวลาที่ญาติเอารูปของเด็กๆลงเนี่ยแล้วมาดราม่าบอกไม่ชอบเด็กด้วยมันใช่หรอไม่ชอบก็เลื่อนผ่านบล็อกไปเลยก็ได้ซึ่งแพรวพราวนะคะก็บอกว่าหน้าขำที่มาด่าเด็กอิจฉาแม้กระทั่งเด็กค่ะ
คือเมื่อเช้านี้ที่เปิดให้น้องนาริตะดูพร้อมกับป้อนข้าวอ่ะคือเป็นสื่อการเรียนนะคะ คือมันเป็นภาษาอังกฤษให้น้องดู
แพรวพราวของแพรวพราวย่างซื้อกับพิษดอกอีหลี
แมน
ย่างซื้อกับพิษใช่ไหม
ยิ้มค่ะยิ้มแค่นั้น
ขอบคุณ ไม่ต้องอะไรหรอก ไม่ซีเรียสขอบคุณที่ให้ความสนใจ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ขอบคุณที่ให้ความสนใจชีวิตแพรวพราวมากกว่าชีวิตตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ เช้ามาพวกเจ้ากินกาแฟสะก่อนใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสติแล้วก็
เดี๋ยวข่อยไม่เหลือให้ด่าซุมื้อ
แม่แล้วก็คิดว่าเอ๊ะมื้อนี้สิกินข้าวกับหยัง
เดี๋ยวเบิ่ง ค่อยๆด่ากูแน่
ค่อยๆได้เนี่ยสำนึกบ่ทันจะว่าเรื่องหยังเป็นเรื่องหยังตั้งชื่อเรื่องน้ำเด้อส่วนมากมาดราม่าอะไรเงี้ยไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยคือไม่ชอบเด็กมันใช่เหรอก็ชอบกับเรื่องทาน
นั่นลูก
ขอบอกตรงนี้เลยนะคะบางท่านนะบาง
โอ้ยบ่มักก็ไปเบิ่งอัน
ใช่ใช่บางคนอ่ะมี
บ่มักก็เดี๋ยวเขามาเบิ่งเฮ็ดหยัง
หมายถึงไม่ชอบใครไม่ชอบเด็ก
ใช่ แต่ก็โดนทัวร์ลงไป
อ๋อหมายถึงว่าไม่ชอบโตเกียวอะไรสิบอก
หนักมาก ใช่ใช่ใช่ไม่ชอบใช่
เจ้าก็ไปเบิ่งชุดก็มักจ้า
เพราะส่วนมากอ่ะพี่แอนเอาลงปุ๊บก็จะมีเด็กๆ
ก็อย่างหัวเนาะแบบนี้ขำเนาะ
ดาบ่ถือแม่เจ้าสีดาแล้วว่าจังไดแม่
พี่น้อง
ก็มีหลายคนที่เขารัก
เป็นหยังคือสิบ่มักหลาคนใดรักคนรอก็ดอกเกิดมาก็เป็นรอโลด
ใช่ บางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้โหป้าเจ้าอัน เบิ่งแน่ว่าเพจเด็กน้อยเจ้าก็ยังบูลลี่หรือว่าเจ้าก็ยังอัน
อืม
บ่มักบ่ชอบอยู่เลยอหยังสิแม่
โอ้โห
อืม
ก็บ่รู้ว่าเราคือจังไดเรามาเมียนว่าบ่ชอบ
ไม่หรอกอิจฉาหัวเด็กหน่อย
ใช่ใช่มันช่องเด็กนะคะ ที่ป้าแอนลงอ่ะเพจโตเกียวน้องนาริตะเพจเด็กนะคะเพจหลานค่ะเพจลูก
ก็ลูก
คืองงมากเข้ามาไม่ชอบไม่อยากดูเจ้าก็เลื่อนผ่านหรือเจ้าก็บล็อกก็ได้
ก็เรียกได้ว่าเป็นการชี้แจงสไตล์แพรวพราวแสงทองนะคะที่ฟังๆแล้วก็น่าจะมีสะดุ้งกับคำสวนกลับของเจ้าตัวไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็ได้มี FC นะคะเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเช่นกันยังไงเรื่องนี้นะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปบอกได้เลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ